กี่แบบ
เจ็ดแบบ
ผิดอีกแล้ว
อะไร
อ่ะดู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  สมชายสมชายมีเพื่อนห้าคน สมชายมีเพื่อนห้าคนกขอคงจ เป็นเพื่อนสนิทสองคนกกับขอ ต้องการชวนเพื่อนไปงานวันเกิดมีเงื่อนไขว่าเพื่อนสนิทสองคนต้องเป็นยังไง
ตายด้วย
บังคับเลยเฮ้ยต้องไปด้วยไม่ไปไม่ได้ ส่วนไอ้สามคนที่เหลือเป็นไง
แล้วแต่
แล้วแต่ถูกไม่ถูกฟังนะ ครูต้นไม่ใช่ครูต้นสมชาย อ้าวกอเฮ้ยกอกอไปไหม
ไป
ไปปะบังคับไปไปเท่านั้นเฮ้ยขอ
ไป
ไป ตอบได้อย่างเดียวเลยเพราะเขาบอกเสมอ อ้าวคอ
แล้วแต่
คอคอตอบได้กี่แบบ
สอง
สองคือ
ไป
เออ งอ งอเฮ้ยงอ งอ สองไปกับไม่ไปจอจอ
สอง
สองเอามันมา คูณกันตอบ แปดแบบ
แปดแบบ
โอเคป่ะ งงไหม
ไม่
ถ้างงดูแบบนี้เขียนแผนภาพก็ได้ กอกับขอบังคับ ไม่ต้องยุ่งเฮ้ยคอไว้คอ คอไปเปล่า อาจจะไปหรือไม่ไปก็ได้ โอเคป่ะ เฮ้ยงองอถ้าคอไป งอจะตอบเฮ้ยไปหรือไม่ไปก็ได้ ถ้าคอไม่ไปงอก็จะตอบว่าไปหรือ
ไม่ไป
ไม่ไปก็ได้ จออ่ะถ้าไอ้นี่ต่อไปไอ้นี่ต่อไปจอก็ไปหรือไม่ไปก็ได้ไอ้นี่ก็ไปหรือไม่ไปไปหรือไม่ไปไปหรือไม่ไปก็ได้ ได้ทั้งหมดกี่แบบนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด โอเคไหม
อ๋อ
จบ ง่ายไหมสมมุติเขาถามต่อข้อนี้ถามต่อความน่าจะเป็นที่มีเพื่อนไปงานวันเกิดคอเออโทษทีไปงานวันเกิดสมชายอย่างน้อยไม่เอาอย่างน้อยความน่าจะเป็นที่มีเพื่อนไปงานวันเกิดสมชายสองคน ไม่นับกอกับขอนะกอกับขอบังคับไปมีเพิ่มอีกสองคนเป็นเท่าไหร่ตอบให้ตอบเท่าไหร่ ไปเพิ่มอีกสองคน
เพิ่มอีกสอง
เออเราก็ต้องหาที่ไปสองคนอย่างนี้ไปกี่คน
สาม
สามคนนับไหมไม่นับไปสองคนนับไหมนับอย่างนี้นี่ไปสองคน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บไปสองคนปะนี่นี่ดูตามมือสองคนปะสองคนอันนี้ไปกี่คน
สาม
คนเดียวไปกี่คน
สอง
สองคนไปกี่คน
หนึ่ง
คนเดียวไปกี่คน
หนึ่ง
คนเดียวมีไปไหมไม่มีถ้าเขาถามหาความน่าจะเป็นก็ตอบ
สาม
สามจากทั้งหมด แปดเห็นไหม โอเคป่ะไม่งงนะแต่เบอร์ข้อนี้เขาถามแค่กี่แบบก็ตอบแปดแบบนะครับ